สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Count Up ทุกคนนะคะ ดิฉันนานานุตาคม เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีใจชอบออกกำลังกายค่ะ และวันนี้นะคะได้ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนมาร่วมกิจกรรมท้าวัยเก๋าเขย่าความฟิตมาท้าทายเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดูให้จบคลิปแล้วลุยเลย แต่ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องปัญหาของคนวัย 50 บวกอย่างพวกเราๆกันก่อนนะคะ กระดูกกล้ามเนื้อ ไขมัน เบาหวาน แล้วก็ระบบขับถ่ายค่ะ พวกเพื่อนๆเจอข้อไหนกันบ้างคะ ขนาดดี้เองนะคะ ช่วงไหนที่ทำงานเยอะๆ ร่างกายเนี่ยมันจะปวดแขนปวดขาขาเขินนี่ค่ะเดินไปไหนกรอบแกรบกรอบแกรบนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงว่างเราถึงจะต้องออกกำลังกายนะคะ เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกมากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีบททดสอบทั้งหมด 3 ท่า ทั้ง 3 ท่านี้นะคะ จะเป็นบททดสอบว่าข้อกระดูกและกล้ามเนื้อของคุณแข็งแรงดีอยู่หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 เป็นการลุกนั่งจากเก้าอี้นะคะ วิธีการง่ายมากนะคะ เพียงคุณลุกขึ้นและนั่งลงให้ได้ทั้งหมด 8 ครั้งนะคะ เริ่มต้นด้วยการเอาเก้าอี้ที่มีพนักพิงนะคะ มาวางให้ชิดกำแพง เพื่อกันเก้าอี้ลื่นไถลนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ นั่งแค่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องพิงไปเพื่อการลุกขึ้นที่ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนการนับจำนวนครั้งนะคะ ลุกขึ้นยืนและนั่งลงนับเป็น 1 ครั้งนะคะ เริ่มค่ะ ทดสอบท่าที่ 1 แบบ 8 ครั้งนะคะ เริ่ม เรามาถึงท่าที่ 2 เรียกว่าท่ายืนขาเดียวค่ะ ก็เหมือนตอนสมัยที่เด็กๆเราเล่นกระต่ายขาเดียวนั่นแหละค่ะ แต่ไม่ต้องกระโดดนะคะ ท่านี้ก็เพียงที่ว่าคุณยกขาขึ้นมาขาหนึ่งนะคะ แล้วก็ย่อลงแบบนี้ค่ะ นับหนึ่งทำให้ได้ทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ นี่ขอแนะนำนะคะ ให้มีคนดูแลอยู่ข้างๆ แต่ถ้าเกิดไม่มีไปยืนใกล้กำแพงเข้าไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเซหรือล้มจะได้มีที่พักพิงค่ะ ทดสอบท่าที่ 2 10 ครั้งค่ะ ถ้าใครไม่สามารถย่อขาลงได้ ก็ให้ยกขาค้างไว้ 10 วินาทีแบบนี้นะคะ เรามาต่อกันท่าที่ 3 ชื่อท่าว่ายืนแล้วนั่ง นั่งแล้วยืนโดยที่ไม่ใช้มือเลยค่ะ ท่านี้มันยากนิดนึงอย่าเล่นคนเดียวนะคะ ชวนเพื่อนมาอยู่ด้วย มาคอยพยุงเราถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้ค่ะ และนี่ก็ขอแนะนำให้ใช้เสื่อนะคะที่มีความหนานะคะ และก็ไม่ลื่นด้วย เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เจ็บเท้าค่ะ พร้อมหรือยังคะ เริ่มเลยค่ะ แบบทดสอบที่ 3 ถ้ายืนแล้วนั่ง ให้เริ่มจากการเอาขาไขว้ไว้นะคะ แล้วค่อยๆย่อตัวลง จนกลายเป็นท่านั่งสมาธิค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายให้ทำท่านั่งแล้วยืนโดยไม่ใช้มือนะคะ ซึ่งในขั้นตอนการทำนะคะ ถ้ามือหรือหัวเข่านะคะ แตะพื้นก็ถือว่าเป็น-1คะแนนนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้หัวเข่าหรือมือสัมผัสพื้นเลย คุณรับไปเลย 10 คะแนนค่ะ เรามาดูทีมงานกันดีกว่านะคะ ว่าคนหลากหลายอายุจะทำท่านี้ได้ไหมนะคะ อายุเท่าไหร่ละ
46แล้วค่ะพี่
เอา 46 กับ 26 นะคะ นั่งลงโดยที่ไม่ใช้มือและเข่าค่ะ โอ้โห ต่อมานั่งแล้วยืนค่ะ โอ้ เป็นยังไงคะ มีเซเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นทางบ้านไม่ต้องห่วงค่ะ แต่ละวัยนะคะ ร่างกายไม่เท่ากัน แต่ทำทุกวันคุณจะแข็งแรงค่ะ และนี่ก็เป็นท่าทดสอบว่าพวกเราชาว Silver 50 plus ยังฟิตอยู่หรือไม่ ดี้ขอท้านะคะ ให้ทุกคนลองทำตามดี้ดู ถ้าเกิดว่าใครผ่านบททดสอบแบบผ่านฉลุย แปลว่าคุณยังฟิตมาก แต่ถ้าใครลองทำแล้วรู้สึกมีอาการเจ็บปวดตั้งแต่น้อยไปถึงมาก สาเหตุเป็นเพราะว่ากระดูกและกล้ามเนื้อของคุณเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้าเราอยากให้กระดูกของเราแข็งแรงและอยู่กับเราไปนานๆ เราต้องเริ่มดูแลค่ะถ้าอยากรู้เคล็ดลับดีๆ สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและรับฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพที่ Silver 50 plus คลับของคนรักสุขภาพ คุณสามารถสแกน QR Code ได้ทางนี้ และเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ดี้ขอท้าเพื่อนๆทุกคนให้ทำแบบทดสอบทั้ง 3 ท่านี้ ได้ผลยังไงนะคะ ก็สแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอ แล้วก็ส่งคลิปมาอัปเดตกัน ห้ามโกงนะคะ